กัน
มาทุกคนวันนี้เรามีสมาชิกใหม่ ซึ่งเราจะมาให้หนอนแดงก็น่าจะรู้ว่าตัวอะไร นี่นะครับ มาดูกันเลย
ทาดา
เจ้าเต่าญี่ปุ่นน้อย หายไปแล้วดู กินเปล่า
มันกินแน่ๆ
กินหรือเปล่า
เอ๊ะเอี้ยม
กินแล้วเห็นไหม
แล้วสองตัวนั้นล่ะ
เจ้าตัวนี้เท่าเหรียญ10นะครับ นี่มันกลัวมันกลัว นี่หนอนแดง เนี่ยไอตัวเนี้ยดู มันกิน นี่ไงสมาชิกใหม่ของเรา ซึ่งคลิปจะลงประมาณวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปที่ตอนไปซื้อมันนะ ก็ดูติดตามดูได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าตัดต่อทันนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ขออีกป้าป้าขออีก น่ารักจังเลย
<laughs> กินกันอร่อยเชียว
แล้วเงาใคร
อร่อยเชียว โอเคไปละบ๊ายบาย